เพื่อสร้างมหานครแห่งการเรียนรู้ กรุงเทพมหานครได้เร่งดำเนินการตามนโยบายการศึกษาของโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร สี่ ด้านคือ หนึ่ง โรงเรียนสู่ความเป็นเลิศ พัฒนาโรงเรียนที่ทำให้ผู้เรียนมีความสุข โดยเน้นตัวผู้เรียนเป็นสำคัญ สอง ยกระดับผลสัมฤทธิ์และคุณภาพการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และการอ่าน สาม โครงการโรงเรียนเรียนร่วม ให้เด็กที่มีความต้องการพิเศษได้เรียนร่วมกับเด็กทั่วไป และ สี่ ขยายห้องเรียนสองภาษาให้เพิ่มขึ้น
เป็นความมุ่งมั่นตั้งใจของท่านผู้ว่าหวังให้ประโยชน์สูงสุดนั้นเกิดขึ้นอยู่กับลูกหลานของท่านก็คือเราอยากจะให้ท่านมีส่วนร่วมช่วยบอกพวกเราด้วยเราก็อยากจะมีท่านเคียงข้างเราเหมือนกันเพราะเราต่างก็มีจุดประสงค์เดียวกันคือสร้างการศึกษาที่มีคุณภาพให้กับลูกหลานของท่านทุกคน
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร